เออก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม i.P.A. Tv วันนี้ผมจะมาทำเอ่ออะไรนะ ประตูนรกอะ ของที่ใช้ก็ เนี่ยเอ่ออันที่สองนะ ด้านบนนะ แถวบน อยากรู้ว่ามันคราฟยังไง ถ้าเอาไปเล่นโหมดใน Survival ยังไงก็เนี่ยเรา เรากดมันจะมีแว่นตัดขึ้นมาเนี่ย ก้อนกลมๆสีดำนี่ผมก็มีอยู่นะ มีอยู่ก้อนที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าได้มายังไงเหมือนกัน ผมก็ลืมไปละ แล้วอีกอันเป็นหิน หินม่วงนี่เป็นหินที่ว่า ลาวา หินลาวา ตอนนี้อันเก่าผมก็ ตอนนี้ผมเล่นที่ว่าอะไรนะ Survival อ่ะ ผมก็เล่นประมาณได้เพชรประมาณ ชิ้นหนึ่ง เล่นตั้งนานแล้วได้สร้างบ้าน ใหญ่โตแล้วเหมือนกัน แต่ได้แค่เพชรแค่ชิ้นเดียวเอง ขุดตั้งนาน อ่ะ นอกเรื่องไปละ อ่ะ เดี๋ยวทำกันดีกว่า ก็ ทำเหมือนอย่างที่เคยทำนะครับ ใน Minecraft เป๊ะเลย ถ้า ยังไงก็ใครรู้แล้วก็อย่าว่ากันนะ นี่ผมก็มาลองทำให้ดูว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่า นะ ก็มาลองกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง เอ๊ะ สี่ก้อนนี่นะ ล่างสี่ นับจากก้อนล่างก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แล้วก็ ไฟ ไฟนี่เป็น เอ่อ ยังไงดี อยู่ตรงรูปขวานนะ เห็นไหม เป็นแท่ง เหมือนมีงูเนี่ย เนี่ย อันนี้เลยนะ อันที่ว่าขึ้นมาเลยนะฮะ เนี่ย อันนี้เลย ก็มาลองกันว่าจะได้ไหม โอ้ กระตุกนิดๆ โอเค เป็นไง ผมว่า ผมว่าก็แนวๆดีนะ ลองไปดูกันเลยดีกว่า มีตัวอะไรกันบ้าง อ่า เหาะเลย อ่า อันนี้อะไรเนี่ย นี่คล้ายๆโกเลมนะ ผมว่าคล้ายๆโกเลม ลองฆ่าดูว่า ว่าจะมี ว่าจะ drop อะไร อ๋อ drop อันนี้ครับ drop ไออะไรนะ ก้อนสีเขียวอะไอที่ว่าเราไปทำไออันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกดดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไว้ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ นี่เลยใช่ เนี่ยก้อนเขียวเอามาคาบอันนี้ครับ ดูกันหลายๆตัวเลยว่ามีของ drop อะไร drop อะไรบ้าง โดดไปเลย ผีกะโหลกผีกะโหลกผีกะโหลก ตัวนี้จะ drop อะไร ตัวนี้ drop อะไรเนาะ เออ อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนโหมดก่อนนะ โอเคที่ได้มาเป็นลูกเป็นก้อนไฟ กดดู อ่ะเอาไว้ทำไม เอาดูท่าเขาจะมาเล่นเราเดี๋ยวผมเปลี่ยนโหมดก่อนนะ โอเค ก้อนนี้เอาไว้ทำอะไร ก้อนลูกไฟล่ะ ลูกไฟเอาไว้ครับอย่างนี้ต้องตรวจสอบนะ ก้อนลูกสีนี้ เอาไว้ทำอะไรได้นะ มันต้องมีคำตอบ คำตอบต้องมี อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่ อันนี้เปล่า ไม่ใช่ ไว้ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย สปริงอ่ะ ไม่ใช่ โอเค โอเคนี่แปลว่าไม่รู้นะ <laughs> ตอนนี้ <laughs> ไม่รู้เลยจริงๆ ตอนนี้ผมอยากรู้เหมือนกันว่าอานม้าหาที่ไหนยังไงไง ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะ มี มีอะไรอีกไหม หรือมีแค่สองตัวนี่แหละ สงสัยจะหมดละ สงสัยจะหมดแล้วจริงๆ คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ เอ่อ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้ายังไงถูกใจ หรือไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ถามได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ จะตอบไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วกัน ก็ ยังไงถ้าคิดว่า โอเคนะ แต่ว่าผมพอ ทุกคนถูกใจยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะว่าไปเล่น Survival ละ แบบเล่นแบบชีวิตแบบเปลี่ยนไม่ได้เลยอะ บังคับเปลี่ยนไม่ได้เลย ยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจกันด้วยนะครับ งั้นไปละ บ๊ายบาย